จิวเวลรี่มุกสวยๆ ประจำเดือนมิถุนาดูได้ในคลิปนี้นะครับ รีวิวจิวเวลรี่สัปดาห์นี้นะครับเรายังคงอยู่กับจิวเวลรี่มุกนะครับซึ่งเป็นอัญมณีประจำเดือนมิถุนายนนะครับเราบอกได้เลยนะครับว่ามีหลากหลายมากมายนะครับใครยังไม่ได้ดู อี พี ที่แล้วก็สามารถกลับไปดู อี พี ที่แล้วได้นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปรับชมกันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่กับจิวเวลรี่มุกสวยๆนะครับวันนี้จะมีแหวนทั้งหมดสามวงต่างหูสองคู่แล้วก็สร้อยมุกสองเส้นนะครับเรามาเริ่มเส้นที่หนึ่งกันก่อนนะครับชิ้นที่หนึ่งนะครับ อาร์ พี ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ อาร์ พี ศูนย์หนึ่งสอง ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค Yellow Gold แบบนี้นะครับ สิบแปด เค Yellow Gold แบบนี้น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้าแปด กรัมนะครับ สองจุดห้าแปด กรัมนะครับมุกน้ำจืดนะครับมุกน้ำจืดเห็นชัดๆแบบนี้ครับมุกน้ำจืดกลมดิกสวยๆแบบนี้นะครับแปดมิลลิเมตรหนึ่งเม็ดนะครับประดับบ่าแบบนี้ครับประดับบ่าเม็ดนี้หกเม็ดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง กะรัตนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง กะรัตนะครับลักษณะแหวนที่เรียบง่ายนะครับเป็นก้านเฉียงแบบนี้เข้าหากันนะครับก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นลักษณะที่แหวนที่สวยนะครับเรียบง่ายสวยหรูแต่มีสไตล์นะครับบอกได้เลยคำเดียวว่าแนะนำได้เลยนะครับวงนี้นะครับเห็นไหมนะครับว่าลักษณะนะครับใส่แล้วก็ดูโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับ อาร์ พี ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ อาร์ พี ศูนย์หนึ่งสอง อย่างที่เห็นนะครับมุกขนาดแปดมิลลิเมตรนะครับแปดมิลลิเมตรก็ใส่แล้วดูโดดเด่นนะครับ ring size นะครับอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับบวกลบสามเบอร์ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเกิดว่านอกเหนือมากกว่านี้นะครับก็ขออนุญาตมีค่าใช้จ่ายในการเพิ่มทองขึ้นมานิดนึงนะครับ วงนี้นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทประเดิมวงแรกกันก่อนเรียบง่ายสวยหรูวงนี้เลยนะครับ อาร์ พี ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ อาร์ พี ศูนย์หนึ่งสอง นะครับใครกำลังมองหาแหวนมุกสวยๆนะครับก็ต้องแนะนำวงนี้ไปเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งวงที่เรียบง่ายแต่ว่าสวยหรูมากเลยทีเดียวนะครับ อาร์ พี ศูนย์หนึ่งสอง สนใจแคปรูปมาและส่งมาได้เลยนะครับ ไปดูวงต่อมากันบ้างนะครับวงนี้ อาร์ พี ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ อาร์ พี ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับตัวเรือนเป็น สิบแปด เค Yellow Gold นะครับน้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ กรัมนะครับ สี่จุดศูนย์ กรัมนะครับมุกตรงกลางนะครับมุกตรงกลางเห็นไหมครับว่ามุกเม็ดใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะครับมุกขนาด สิบเอ็ด มิลนะครับมุกขนาด สิบเอ็ด มิลนะครับมุกเขาจะมีลักษณะครึ่งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับว่าเขาเป็นมุกซี่ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเขาก็จะไม่ได้ยกสูงจนเกินไปนะครับเห็นไหมอ่าผมให้เห็นชัดๆกันนิดนึงนะครับก็คือเขาจะมีลักษณะที่คือเป็นมุกครึ่งเม็ดแบบนี้นะครับซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ทำให้มุกนะเม็ดไม่ได้อยู่ยกสูงจนเกินไปเพราะว่ามุกขนาด สิบเอ็ด มิลแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น สิบเอ็ด มิลเต็มๆเนี่ยมุกจะเม็ดสูงมากเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับมุกเม็ดนี้ สิบเอ็ด มิลลิเมตรครับก็ทำให้ดูหน้าใหญ่เต็มๆแบบนี้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เพชรที่ฐานแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่า ความระยิบระยับของที่ฐานแบบนี้นะครับ ลักษณะเหมือนมงกุฎนะครับ ที่รองรับตัวมุกให้ดูโดดเด่นดูใหญ่แบบนี้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่บ่าก็มีเพชรแบบนี้นะครับ เพชรรวมกันอยู่ที่ ห้าสิบสี่ เม็ดนะครับ ศูนย์จุดห้าสี่ กะรัตนะครับ ศูนย์จุดห้าสี่ กะรัตนะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ บอกได้คำเดียวเลยครับว่างานสวยงามระยิบระยับแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าวงนี้ก็มีลักษณะที่ใหญ่ดูโดดเด่นขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะครับ เห็นไหมนะครับว่าใส่แล้วก็ดูโดดเด่นดูสวยนะครับ แล้วก็มุกนะครับเขาก็มีความใหญ่นะครับ เห็นไหมครับว่าเขามีความขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวมุกนะครับไม่ได้ยกสูงมากจนเกินไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวงนะครับ ที่รับรองว่าใส่แล้วดูโดดเด่นของตัวแหวนมุกได้เลยทีเดียวนะครับ วงนี้นะครับ วงนี้ราคานะครับอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับแหวนมุกสวยๆวงนี้นะครับ ได้มุกขนาดถึง สิบเอ็ด มิลไปเลยนะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ อาร์ พี ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ อีกหนึ่งวงที่แนะนำของทางร้านเลยนะครับ และวงสุดท้ายของฝั่งแหวนกันบ้างนะครับ อาร์ พี ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ อาร์ พี ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค Yellow Gold นะครับ Yellow Gold แบบนี้น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดหกสาม กรัมนะครับ เจ็ดจุดหกสาม กรัมนะครับ มุกเป็นมุกลักษณะครึ่งซีกอีกเช่นเดียวกันนะครับ ขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ เป็นมุกน้ำจืดนะครับ เห็นไหมครับว่าใหญ่โดดเด่นแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ที่ฐานนะเห็นไหมครับว่าที่ฐานเขาจะเป็นลักษณะเป็นสองเส้นแบบนี้นะครับ โอบล้อมเข้ามาตรงกลางแบบนี้ให้ดูโดดเด่นดูใหญ่นะครับ แล้วก็มีการฝังที่เตยสี่มุมแบบนี้นะครับ เพชรนะครับ สี่สิบ เมตรนะครับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัตนะครับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัตนะครับ แล้วต้องบอกนะครับว่าใครสนใจวงใหญ่ๆนะครับ ก็ต้องจัดวงนี้ไปเลยนะครับ ใหญ่ดูโดดเด่นนะครับ แล้วก็ฐานเขาก็จะทำให้ลักษณะรับกันทำให้แหวนดูใหญ่ดูเด่นดูเต็มแบบนี้ได้เลยทีเดียวนะครับ ring size นะครับวงนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับ ก็มีขนาดใหญ่กำลังดีเลยนะครับ ก้านนะครับ ก้านจะเป็นสองเส้นแบบนี้นะครับ รับกันลงมาแบบนี้พอดีพอดีนะครับ ใครสนใจแหวนมุกที่มีขนาดใหญ่โดดเด่นก็ต้องจัดวงนี้ไปเลยนะครับ วงนี้นะครับ ราคาอยู่อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับแหวนมุกวงนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งวงที่มีความโดดเด่นดูโดดเด่นดูใหญ่แบบนี้เลยทีเดียว สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท อาร์ พี ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ แคปรูปไว้แล้วก็ติดต่อเข้ามาทักไลน์กันได้เลยนะครับ ไลน์ at ilovegems นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ at ilovegems นะครับ จบฝั่งแหวนแล้วเรามาดูฝั่งต่างหูกันบ้างดีกว่า มาดูต่างหูคู่หนึ่งครับ คู่อีกคู่หนึ่งนะครับ อี พี ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ อี พี ศูนย์ศูนย์สาม ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค Yellow Gold นะครับ สิบแปด เค Yellow Gold นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสามสาม กรัมนะครับ สองจุดสามสาม กรัมนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ เห็นไหมครับว่าเห็นชัดๆนิดนึง อ่า เขาจะเป็นลักษณะเป็นเส้นตรงลงมา แล้วก็เป็นรูปผีเสื้อนะครับ แล้วก็เป็นมุกนะครับ มุกก่อนนะครับ มุกขนาด เจ็ด มิลลิเมตรนะครับ เจ็ด มิลลิเมตร เป็นทรงกลมแบบนี้นะครับ ทรงกลมแบบนี้ สอง เม็ดนะครับ เห็นไหมครับว่ามีขนาด สอง เม็ดสวยกำลังดีนะครับ และเห็นเพชรไหมนะครับ เพชรนะครับ เพชร สี่สิบ เม็ด ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัตนะครับ มีความระยิบระยับมากเลยทีเดียวนะครับ และความพิเศษของคู่นี้นะครับ ก็คือว่าเขาไม่ได้เป็นลักษณะของเป็นแป้นนะครับ เขาจะเป็นลักษณะเสียบลงมาแบบนี้เลยตรงๆนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดไปไหนครับ เพราะว่าตรงนี้ตัวก้านยาวมากนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดได้เลยนะครับ ก็คือเสียบตรงหูลงมาตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งสไตล์นะครับ ที่ทำให้ต่างหูดูโดดเด่นนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ วงนี้นะครับ คู่นี้ คู่นี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทถ้วนๆเลยนะครับ สองหมื่นสามพัน บาทถ้วนๆนะครับ ได้ต่างหูตัวระยะแบบนี้นะครับ สไตล์ผีเสื้อแบบนี้ ดูสวยดูประกายดูโดดเด่นระยิบระยับแบบนี้ไปเลยนะครับ ใครสนใจต่างหูอีกหนึ่งแนวนะครับ ก็ต้องจัดคู่นี้ไปเลยนะครับ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ สำหรับต่างหูคู่นี้นะครับ อ่า เป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่สวยไม่แพ้ใครเลยทีเดียวนะครับ อ่า ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ และอีกหนึ่งคู่นะครับ และอีกหนึ่งคู่นะครับนะ อี แอล ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อี แอล ศูนย์หนึ่งแปด ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค Yellow Gold นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสามสาม กรัมนะครับ สองจุดสามสาม กรัมนะครับ อ่า อย่างที่เราเห็นนะครับ ต่างหูคู่นี้มีความสวยระยิบระยับแบบนี้นะครับ มุกนะครับ ความโดดเด่นก็คือมุกsouthseaนะครับ คู่นี้เป็นมุกsouthseaนะครับ ขนาด สิบสามจุดสามเก้า มิลลิเมตรนะครับ สิบสามจุดสามเก้า มิลลิเมตร บอกได้เลยคำเดียวว่ามุกเม็ดใหญ่เต็มๆทีเดียวแบบนี้ได้เลยทีเดียวนะครับ อ่า มุกใหญ่เต็มๆแบบนี้นะครับ ประมาณ สิบสาม มิลแบบนี้นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรนะครับ เพชรเขาก็จะมีความระยิบระยับนะครับ ตรงด้านบนนะครับ ก็จะมีลักษณะการทำเป็นเตยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตัวแป้นลักษณะแบบนี้ลงมานะครับ มีเพชรหนึ่งเม็ดนะครับ และตัวล้อมของตัวมุกนะครับ เขาก็จะมี ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเขาเป็นแบบว่าเป็นทองสลับเพชรแบบนี้ระยิบระยับแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ บอกได้เลยคำเดียวว่าใส่ออกงานออกการสวยหรูแน่นอนทีเดียวนะครับ คู่นี้นะครับ เพชร สามสิบหก เม็ด ศูนย์จุดหกสาม กะรัตนะครับ ศูนย์จุดหกสาม กะรัตนะครับ และมุก สิบสาม มิลใหญ่ๆเต็มๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามุกนะครับ เขาก็จะมีความกลมทีเดียวเลยนะครับ ผมให้ดูชัดๆแบบนี้นะครับ อ่าก็จะยังมีร่องรอยอยู่บ้างนะครับต้องบอกได้เลยว่ามุกถ้ากลมดิกแล้วสะอาดมากๆเนี่ยราคาสูงมากเลยทีเดียวนะครับแต่เราก็จัดคัดที่มุกที่มีเกรดที่มีความสวยงามมากเลยเลยนะครับอ่าเห็นไหมครับว่ามีความสวยงามมากทีเดียวนะครับคู่นี้นะครับราคานะครับราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับสำหรับต่างหูมุกระยะคู่นี้นะครับ อี แอล ศูนย์หนึ่งแปด คู่นี้นะครับใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับอีกหนึ่งคู่ที่ดูโดดเด่นดูใหญ่และดูเต็มๆนะครับอ่ะใครสนใจคู่นี้นะครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูสร้อยมุกกันบ้างดีกว่านะครับสร้อยมุกเส้นที่หนึ่งนะครับ เอ็น ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ เอ็น ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สร้อยมุกเส้นนี้เป็นสร้อยมุกน้ำจืดกันก่อนนะครับสร้อยมุกน้ำจืดกันก่อนนะครับ อ่าเส้นนี้เป็นสร้อยมุกน้ำจืดนะครับขนาดมุกขนาดตั้งแต่ เก้าถึงเก้าจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เก้าถึงเก้าจุดห้า มิลลิเมตรนะครับตัวมุกนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่ากึ่งกลมนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นลักษณะกลมนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะที่เป็นกึ่งหยดน้ำแล้วก็เป็นไข่แบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเขามีข้อดีข้อได้เปรียบของชิ้นนี้ที่เม็ดใหญ่นะครับเม็ดใหญ่ดูโดดเด่นดูเต็มแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเขาดูโดดเด่นดูเต็มนะครับตัวสายนะครับตัวสายเป็นสร้อยงานเงินนะครับสร้อยงานเงินนะครับก็สามารถปรับระดับได้นะครับเห็นไหมครับว่าตัวสายเขาจะสามารถปรับขนาดได้ว่าเราอยากจะใส่ที่ขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีถ่วงทดไว้ให้นะครับ ใส่ตรงไหนก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกได้เลยคำเดียวว่าใส่สวยนะครับตั้งแต่สิบหกจนถึงสิบแปดแบบนี้นะครับใส่ได้หมดเลยนะครับอ่า ก็จะมีความสวยงามนะครับเห็นไหมครับว่ามีความสวยงามระดับนี้เลยนะครับ ยี่สิบเก้า เม็ดนะครับสำหรับจำนวนมุกเม็ดนี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยคำเดียวว่าใครสนใจมุกที่เม็ดใหญ่ๆนะครับราคาดีๆก็ต้องจัดเส้นนี้ไปเลยนะครับ อ่าให้ดูเรียงเรียงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีจุดเด่นอีกนิดนึงนะครับตรงนี้เขาจะเป็นข้อเงินนะครับข้อเงินประดับด้วยพลอยสีออกเขียวๆแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเงินหมดนะครับให้เห็นระยะนิดนึงซึ่งเขาก็จะมีลูกเล่นตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวสร้อยก็จะเป็นแบบนี้ครับผม สร้อยเส้นนี้นะครับราคานะครับราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับใครสนใจสร้อยมุกเม็ดใหญ่ๆแบบนี้ก็สามารถจัดได้เลยนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับสร้อยมุกเม็ดใหญ่ๆเส้นนี้นะครับอ่ะอีกหนึ่งเส้นนะครับแนะนำเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นที่ราคาดีสวยนะครับใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ เอ็น ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ และเส้นสุดท้ายนะครับ เราก็จัดของสวยอลังการอีกเส้นหนึ่งกันบ้างนะครับ เอ็น ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะครับ เอ็น ศูนย์ ศูนย์ สี่ สร้อยมุกนะครับสร้อยมุกเส้นนี้เป็นสร้อยอาโกย่านะครับสร้อยอาโกย่านะครับก็จะเป็นมุก ญี่ปุ่นแบบนี้นะครับมุกญี่ปุ่นอมชมพูแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเส้นนี้ก็จะมี luster นะครับมีประกายที่สวยกว่าเพราะเขาเป็นมุกน้ำเค็มแบบนี้ขนาดมุกนะครับ แปดจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ แปดจุดห้า มิลลิเมตรและบอกได้คำเดียวว่ากลมเท่ากันทุกเม็ดนะครับกลมเท่ากันทุกเม็ดเห็นไหมครับแบบนี้เลยนะครับ กลมเรียงกันมาเลยแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่างานละเอียดนะครับมุกทั้งหมดมีอยู่ที่ สี่สิบหก เม็ดนะครับ สี่สิบหก เม็ดนะครับแบบนี้นะครับตัวล็อกตัวล็อกเป็นเงินนะครับตัวล็อกเป็นเงินนะครับเวลากดก็คือกดตรงนี้แล้วเขาก็จะดึงตัวแท่งออกมาได้แบบนี้นะครับ แล้วเวลาใส่ก็ใส่ ตึ๊กล็อกลงไป เห็นไหมครับว่าจะมีความสวยงามมากทีเดียวนะครับ สำหรับสร้อยมุกเส้นนี้นะครับสร้อยมุกเส้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นที่มีความสวยงามนะครับขนาดสิบแปดนะครับเส้นนี้สิบแปดนิ้วนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับเส้นนี้นะครับราคานะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับสร้อยมุกเส้นนี้นะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับสร้อยมุกก็เป็นอะไรที่มีความสวยความโดดเด่นความสวยงามนะครับเส้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นที่แนะนำเลยทีเดียวนะครับมีความสวยมากๆเลยนะครับโอเค ก่อนจากกันนะครับเราขอเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆกันเลยดีกว่านะครับว่าชอบเส้นไหนอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ถ้าเทียบกันให้ดูเราก็จะเห็นชัดๆนิดนึงเลยนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ สามหมื่นแปดพัน บาทครับสร้อยมุกอาโกย่านะครับด้านขวามือสร้อยมุกน้ำจืดนะครับ เล่นนี้ เก้าพันห้าร้อย นะครับตัว luster เขาก็จะมีความแตกต่างกันชัดๆนิดนึงนะครับแต่เรื่องของขนาดเรื่องอะไรอย่างนี้ก็อ่ะแล้วแต่คนชอบนะครับก็เป็นอีกสองเส้นนะครับที่ผมจัดมาให้แบบเปรียบเทียบกันเห็นชัดๆแบบนี้ได้เลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับก็คือแหวนอีกสามวงนะครับอ่าวงใหญ่สุด อาร์ พี ศูนย์ ศูนย์ แปด ครับ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ อาร์ พี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ สามหมื่นสามพัน บาท และวงเล็กๆของเรานะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสามวงมีความสวยทุกวงแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ และสุดท้ายนะครับต่างหูอีกสองคู่ของเรานะครับสองคู่ของเราแบบนี้ครับต่างหูผีเสื้อนะครับกำลังน่ารักแบบนี้ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับและต่างหูระยะคู่ใหญ่แบบนี้นะครับ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับสนใจคู่ไหนก็ติดต่อได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับรีวิวจิวเวลรี่สัปดาห์นี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องของจิวเวลรี่มุกนะครับใครสนใจชิ้นไหนนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับแวะมาชมทางร้านนะครับร้านอยู่บนถนนมเหศักดิ์สีลมนะครับก็สามารถทำนัดหมายกันเข้ามาได้เลยนะครับเราก็ยังมีสินค้ามากมายให้เลือกชมนะครับมีให้ดูกันทุกๆสัปดาห์แบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรจาก ilovegems นะครับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ